สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการเก็บเลเวลไวๆในเกม MU Strongest นะครับ โดยหัวข้อที่จะพูดก็จะมีอยู่ 4 อย่างตามบนจอ ตัวอย่างเช่น step การเก็บเลเวล สิ่งที่น่าทำในแต่ละวัน ความแตกต่างระหว่างการบอทแบบเปิดจอกับแบบปิดจอ โดยสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่น MU เวอร์ชันนี้นะครับ ในช่องเจมีทำคลิปไกด์อันอื่นของเกม MU Strongest อยู่ด้วยครับ ตัวอย่างเช่น 9 เรื่องน่ารู้สำหรับมือใหม่ หรือว่าการ craft ของดีๆมาใช้เองก็ยังไงดูอันนี้เสร็จแล้วจะไปลองดู 2 ตัวนั้นเพิ่มก็ได้ครับ น่าจะช่วยได้อยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มจากข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับ เรื่องของลำดับการเก็บเลเวลทั่วไป จริงๆ เรื่องนี้มีพูดคร่าวๆไว้ในคลิป 9 เรื่องน่ารู้สำหรับมือใหม่แล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็พูดคร่าวๆอีกทีในคลิปนี้ละกันครับ เพราะว่าค่อนข้างสำคัญ โดยลำดับการเวลนะครับ ตอนแรกที่เราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ให้เราเน้นเคลียร์ภารกิจก่อนเลยครับก็คือจะมีแบบพวกภารกิจหลัก ภารกิจรอง ภารกิจล่ารางวัล ภารกิจกิลด์ ถ้าเกิดมีเวลาจริงๆก็น่าเก็บให้หมดเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีเวลาจำกัดก็เน้นแค่ภารกิจหลักกับภารกิจล่ารางวัลก็ได้ครับ ให้ EXP ค่อนข้างเยอะ วิธีการดูภารกิจนะครับ ตอนแรกเราอยู่ที่หน้าปกติใช่ไหมครับ ให้เราคลิกหัวข้อภารกิจขึ้นมา ตรงนี้นะครับ คลิก2ที มันก็จะมาอยู่ที่หน้าต่างภารกิจครับ อย่างอันนี้จะอยู่ในหัวข้อภารกิจหลักอยู่ ก็คือทำไปเสร็จหมดแล้ว มันก็บอกว่ารออีกทีเลเวล 225 นะ จะมีภารกิจใหม่มาให้ ได้ EXP เท่าไหร่มันก็บอกเหมือนกัน เสร็จแล้วอันที่2ภารกิจล่ารางวัล อันนี้จริงๆอธิบายง่ายๆ คือจะเป็นภารกิจตีมอนประจำวันครับ คือมันจะ reset ทุกๆเที่ยงคืน แล้วก็จะมีรายการล่ามอนใหม่ให้เราทุกวันครับ ยิ่งถ้าเกิดเราเลเวลสูงขึ้น มอนมันก็จะยิ่งโหดขึ้น ไอตัวภารกิจนี้ถือว่าให้ EXP ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ทำได้ง่ายด้วย อย่างนี้สมมุติเราคลิกไปใช่ไหมครับมันก็จะมีรายละเอียดโชว์ขึ้นมาอย่างนี้ฆ่ามอนแค่ 20 ตัวก็เสร็จแล้วครับ ถ้าเกิดเราจะทำเราก็กดรับ แล้วถ้าเกิดสมมุติเรากดไปทันทีตัวละครก็จะเดินไปทำให้เลยครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นภารกิจรองหรือว่า quest ย่อยครับ อันนี้ก็คือจะมีให้เราเลือกทำเยอะแยะเลยครับ แล้วก็ให้ EXP ไม่น่าเกลียด แล้วก็ที่สำคัญสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นนะครับ ถ้าเกิดเราทำ quest รองพวกนี้เนี่ย มันจะมีแบบ tutorial แบบสอนเกมสอนระบบให้เราด้วยครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเวลาทำ quest รองบางอันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ส่ง auto ให้เรานะครับก็ให้เรามาที่หน้านี้แล้วกดส่งภารกิจครับ อย่างนี้ก็คือ EXP จะเด้งเข้าตัวแล้วครับ บางทีเราจะมีหลาย quest ดองอยู่ที่ยังไม่ได้ส่งก็กดส่งรัวๆได้เลย เนี่ยอย่างนี้เจก็กดส่งรัวๆอยู่ EXP เด้งมาเพียบเลยครับ เสร็จแล้วทีนี้ในหน้าภารกิจนะครับ มันจะยังมีพวกภารกิจกิลอยู่ด้วยครับ อันนั้นก็น่าทำเหมือนกัน แต่ว่านี้เจโชว์ให้ดูไม่ได้เพราะว่าเจเพิ่งออกกิลมาอยู่ก็ต้องรอเข้ากิลเพื่อนก่อนนะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เราเคลียร์พวกภารกิจทั้งหลายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปต่อที่พวก quest รายวันวิธีการก็คือกดที่ไอคอนด้านขวาครับ ตัวนี้นะครับ quest รายวัน เปิดขึ้นมามันจะมีให้ทำเพียบเลยครับ บางอันก็ให้ของดี บางอันก็ให้ EXP ดี อันนี้เราก็สามารถเลือกทำตามใจชอบของเราได้เลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวอันไหนที่เจแนะนำเจจะพูดใน part ถัดไป เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยทำไมถึงให้ทำ quest รายวันหลังภารกิจ เพราะว่าไอ้ quest รายวันพวกนี้เนี่ยมันจะ reset ทุกๆเที่ยงคืนครับ แล้วก็มันจะปรับระดับพวกของระดับพวก EXP ตามเลเวลของเรา ดังนั้นยิ่งถ้าเกิดสมมุติเรามาตอนเลเวลสูงเนี่ยครับเราก็จะยิ่งได้พวกของพวก EXP สูงขึ้น แต่ว่านี่ก็คือต้องย้ำนิดนึงว่ามันจะ reset ทุกๆเที่ยงคืนนะครับ คือเราทำทีหลังก็จริงแต่ว่าก็ต้องกะเวลานิดนึงให้มันเสร็จก่อนเที่ยงคืนครับ เสร็จแล้วหลังจากทำพวกภารกิจหลักภารกิจรองแล้วก็ quest รายวันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปบอทต่อครับ ซึ่งอันนี้สามารถปิดจอได้แต่ว่ามันก็จะมีความต่างระหว่างบอทเปิดจอกับบอทปิดจออยู่ ก็เดี๋ยวอันนี้จะอธิบายใน part ถัดไปนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อถัดไปกันต่อดีกว่าครับ หัวข้อที่2นะครับ quest รายวันที่น่าทำอันนี้อยากจะแนะนำจากปุ่มเสริมแกร่งก่อนครับ ปุ่มเสริมแกร่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือมันจะเป็นปุ่มที่แนะนำทุกอย่างในเกมให้เราเลยครับ อย่างอันนี้ในหน้าจอด้านซ้ายเราจะเห็นว่ามันมีบอกหมดเลย เช่นถ้าเกิดสมมติเราอยากได้พลังเพิ่มเราก็คลิกที่หัวข้อพลังเสร็จแล้วก็ดูว่ามันให้ทำอะไรบ้าง แล้วอย่างอื่นมันก็มีบอกหมดครับ เช่นหา EXP หาของอะไรพวกนี้ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เราก็จะไปดูเรื่อง EXP นะครับ พอคลิกมาเสร็จเนี่ยมันจะบอกหมดเลยว่า EXP ดีๆเนี่ยหาที่ไหนยังไง ก็เดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละหัวข้อด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับ Devil Square อันนี้จะเป็นเหมือนการลง dungeon ตีมอนประจำวันครับ จะลงคนเดียวก็ได้หรือว่าจะลงกับเพื่อนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดลงกับเพื่อนมันก็จะเสร็จเร็วขึ้นนิดนึง โดย dungeon นี้มันจะเด่นตรงให้ EXP มากตามที่มันบอกเลยครับ ก็เดี๋ยวเจ insert รูปตอนลง dungeon ให้ดูคร่าวๆแล้วกันครับ ถัดมานะครับรางวัลภารกิจ อันนี้จะเป็นไอตัวล่ามอนรายวันครับที่แนะนำไปแล้วในหัวข้อที่แล้ว ถัดมานะครับ AI 5 เท่า อันนี้จะเป็นการบอทแล้วได้ EXP 5 เท่า แต่ว่าจะจำกัดปริมาณ EXP แล้วก็จำกัดเวลาที่ 30 นาทีครับ คือถ้าเกิดสมมุติเราบอทช้ามากๆเนี่ย 30 นาทีได้ EXP ไม่ถึงเป้า มันก็ให้แค่เท่าที่เราได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเทพมากบอท30 นาทีได้ EXP สูงมาก แต่ว่าเกินที่มันกำหนดไว้แล้วก็คือจะได้แค่เท่าที่มันกำหนดครับ เรียกง่ายๆว่าเหมือนเป็นลูกแก้ว EXP ที่ต้องมาเก็บ EXP ให้มันก็ได้ครับ โดยอันนี้นะครับเดี๋ยวเจกดให้ดูแล้วกันครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึง กดตรงไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้า EXP คูณ 5 เลยครับ ถ้าเราสังเกตบริเวณซ้ายบนมันก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ครับ อันนี้ก็คือจะคล้ายๆกับที่เจเพิ่งอธิบายไปตะกี้ ส่วนบริเวณด้านขวาก็คือจะเป็นเหมือนแบบแนะนำจุดบอทครับ เราก็สามารถคลิกเลือกตัวที่ถูกใจแล้วก็กดไปได้ เสร็จแล้วด้านซ้ายล่างนะครับ ก็คือจะมีบอกว่าเวลาเหลือเท่าไหร่ EXP เหลือเท่าไหร่ ก็เราสามารถเข้าหน้านี้มาเช็คเรื่อยๆได้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับไอตัวกรอบม่วงๆนี่ก็คือจะโชว์ว่ามีลูกแก้วเหลือกี่ลูกเนี่ยแหละครับ อย่างอันนี้ของเจไม่มีเจก็กดคำว่าใช้ เสร็จแล้วมันก็จะมีบอกวิธีการรับ ก็คืออย่างในเกมมันจะบอกว่าสามารถหาได้จากการใช้เพชรปกติซื้อ หรือว่าจะใช้เพชรล็อกก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่รู้จะหาเพิ่มได้จากอีก 2 ที่ครับ อย่างแรกก็คือการเปิดกล่องกิลที่จะเปิดได้ถ้าเกิดเราบริจาคลงกิล กับอย่างที่ 2 ก็คือการเคลียร์พวกภารกิจรายวันครับ อันนี้เดี๋ยวเจพาไปดูตรงภารกิจรายวันละกัน เนี่ยครับบริเวณด้านล่าง มันจะมีบอกอยู่ว่าถ้าเกิดเราเคลียร์ภารกิจรายวันไปกี่ตัวจะได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็คะแนนเท่าไหร่ได้ไอเทมอะไรประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อที่ปุ่มเสริมแกร่งนะครับ ยังไม่หมด ถัดลงมานะครับ ดื่มอวยพรกิล อันนี้ต้องอธิบายนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมุติเราเข้ากิลไปแล้วเนี่ย ทุกๆวันมันจะมีงานเลี้ยงตอน 1 ทุ่มครึ่งครับ ก็คือเราเข้าไปยืนที่ฐานเฉยๆ ยืนเฉยๆก็ได้ EXP แล้วครับ แต่ว่าระหว่างที่ยืนอยู่เนี่ยมันจะมีคำถามเด้งขึ้นมา ตอบถูกก็ได้ EXP เยอะหน่อย ตอบผิดก็ยังได้ EXP ครับ แล้วก็ระหว่างงานเลี้ยงสามารถไปคุยกับ NPC เพื่อกดดื่มอวยพรได้ครับ ก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นไปอีก ถัดมานะครับ stadium จริงๆ อันนี้ก็คือคล้ายๆกับเจ้า Devil Square ตะกี้ครับ หลักๆก็คือเหมือนเข้า dungeon ไปตีมอนแล้วก็ได้ EXP ออกมา ตัวถัดมา Dragon Town อันนี้จะเป็นเหมือนแบบสถานที่บอทที่ได้ EXP มากกว่าปกติครับ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้อธิบายตอนท้ายคลิปอีกที ถัดมาหัวข้อที่เหลือนะครับ จะมีอยู่ 2 อย่างก็คือ monster บุกกับคาราวานกิล ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นกิจกรรมกิลทั้งคู่เลยครับ อย่าง monster บุกเนี่ยก็คือ monster มันจะมาบุกกิลเราตอนเวลา1 ทุ่มทุกวัน เราเข้าไปกันบ้านกิลเสร็จแล้วก็จะได้ EXP มาได้แต้มกิลมา ส่วนคาราวานกิลก็จะเป็นการบริจาคกิลอีกรูปแบบหนึ่งครับ ก็คือนอกจากแต้มกิลแล้วเนี่ยเวลาบริจาคก็จะได้ EXP ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีก 2 กิจกรรมนะครับที่ให้ผลตอบแทนดีแล้วก็สามารถทำได้ง่าย อันนี้คือมันไม่ได้อยู่ในแนะนำตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มนิดนึงครับ ขั้นแรกนะครับไปที่ quest รายวัน เสร็จแล้วตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับ Blood Cattle อันนี้จริงๆจะเหมือนกับเจ้า Devil Square เลยครับ แต่ว่าจะให้ EXP น้อยกว่าแลกกับการที่มันจะแถมพวกเพชรกับพวกหินตีบวกให้เรามาแทน เสร็จแล้วอย่างที่2นะครับก็คือการคารวะหรือการกดไลค์ ขั้นแรกเรามาที่หน้าแรกก่อนครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่า ranking มันก็จะมีพวกจัดลำดับให้ดูจัดลำดับตามพลัง ตามเลเวล ตามสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ครับ สังเกตตรงด้านล่างมันจะมีปุ่มที่เขียนว่าคารวะหรือกดไลค์อยู่ เราก็สามารถกดได้เลยครับ เนี่ยเราก็จะได้ EXP มาครับ คืออันนี้มันแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็คือกดไลค์เฉยๆ แล้วก็ได้ EXP หลักแสนมา โดยมันจะจำกัดอยู่ที่เวลา 10 ไลค์นะครับ เราก็สามารถกดไลค์ได้เลย เนี่ยครับก็กดไลค์ไปได้ EXP ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพวก quest รายวันทั้งหลายถ้าเกิดสมมติเราทำไม่ทันหรือว่าลืมทำเราสามารถกู้คืนได้นะครับ ก็ขั้นแรกไปที่หน้าต่างปกติก่อน เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่าสวัสดิการ แล้วก็เลื่อนมาที่หัวข้อกู้คืนทรัพยากรครับ อันนี้ก็คือเราสามารถรับพวกไอเทม พวก EXP จาก quest ประจำวันที่เราไม่ได้ลงได้ครับ ก็คือจะมี 2 วิธีใช้เพชรกู้คืนมาก็ได้ หรือว่าจะใช้เงินกู้คืนมาก็ได้ โดยที่ถ้าเกิดเป็นเพชรจะกู้คืนได้ 100% ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเงินเนี่ยก็คือจะได้แค่ 70% แต่ว่าอย่างอันนี้เดี๋ยวจะใช้เงินแล้วกันครับประหยัดดี ก็เนี่ยครับกดกู้คืนได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อถัดไปกันดีกว่าครับ ถัดมานะครับเรื่องของการบอทแบบเปิดจอเทียบกับแบบปิดจอ คืออย่างที่เราทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าเกมนี้มันสามารถบอทแบบปิดจอได้แล้วก็ได้ EXP ด้วยได้ของด้วย แต่ว่ารวมๆแล้วบอทแบบเปิดจอก็ถือว่าดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะให้ EXP ที่ดีกว่าด้วย แต่ว่ามากกว่าเท่าไหร่นี้ก็ขึ้นอยู่กับของของเราแล้วก็ปาร์ตี้ของเรา อย่างตัวเจถ้าเกิดบอทแบบเปิดจอเนี่ยจะได้มากกว่าประมาณ 20-30% ครับ แล้วก็บอทเปิดจอมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเก็บสมุดได้ครับ ไอตัวสมุดภาพตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นเหมือนเก็บคอลเลกชัน monster เงี้ยแหละครับ ตีตัวไหนไปเยอะก็จะได้พวก stat เสริมมา อย่างเช่นวัวตัวนี้นะครับ สมมุติเจตีมันเพิ่มอีก 80 ตัวมันก็จะได้ขึ้นไปเลเวลใหม่ ก็จะได้พวกแบบ min attack กับ max attack เพิ่มมาอย่างละ 3 ประมาณนี้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาบอทแบบเปิดจอเนี่ยต้องระวังเรื่องการตาย แล้วก็ระวังเรื่องการทับที่ครับ เพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติมีการทับที่ขึ้นมาเนี่ย EXP ที่ควรจะได้เร็วมันก็จะได้ไม่เร็วแล้วครับ ส่วนปิดจอนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันก็ยังได้ของได้ EXP อยู่ แล้วก็มันจะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันค่อนข้างสะดวกครับ ก็คือเราสามารถออกเกมที่ไหนก็ได้ เพราะเวลามันคำนวณ EXP กับของที่เราจะได้ไงครับ ก็คือจะตามเลเวลของเราเลย ไม่จำเป็นว่าถ้าเกิดสมมติเราอยากจะเก็บเลเวลกับมอนตัวนี้ต้องไปออกเกมตรงนี้ก็ไม่ใช่ครับ ออกตรงไหนก็ได้ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูหัวข้อสุดท้ายกันนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับคือการเก็บเลเวลที่ map มังกร คือมันจะเป็น map เก็บเลเวลทั่วไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่าจะให้ EXP ดีกว่าปกติ ก็คือจะได้รับเป็นประมาณ 1.5 เท่าถึง 3 เท่าจากปกติ โดยวิธีการไปนะครับ ตอนแรกเปิดแผนที่ใหญ่ขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เมืองมังกร มันก็จะวาร์ปมาให้ที่เมืองมังกรเลยครับ ทีนี้เนี่ยไอเมืองมังกรหรือว่า map มังกรเนี่ยมันจะไม่มีโหมดสันติครับ ก็คือถ้าเกิดสมมุติเราคลิกตรงนี้ จะไม่มีแบบสันติให้เลือกนะครับ ไม่มีโหมดสันติแปลว่าอะไร แปลว่าสมมติถ้าเกิดเราบอทอยู่เนี่ย เราอาจจะโดนฆ่าตายได้ครับ โดยการจะไม่ให้โดนตีก็คือต้องอยู่ในตี้เดียวกันหรือว่ากิลด์เดียวกันครับ แล้วก็เวลาบอทก็แนะนำให้ยืนกันเป็นกลุ่มครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติจะมีคนมาแย่งที่บอทเนี่ยครับ เรายืนเป็นกลุ่มจะได้สู้เขาได้ โดยถ้าเกิดสมมติใครไม่มีกิลด์นะครับ ตอนแรกก็มาที่ทีมตรงนี้ เสร็จแล้วก็เลือกทีมใกล้เคียงครับ มันก็จะพอเลือกปาร์ตี้ได้ อย่างอันนี้เดี๋ยวเจลองกดเข้าปาร์ตี้นี้นะครับ มันก็จะเข้าอัตโนมัติ เสร็จแล้วพอเข้าเสร็จเนี่ยเราก็เปิดแผนที่ขึ้นมาดู เนี่ยเราจะเห็นว่าเพื่อนในตี้เราอยู่ตรงไหนบ้าง เราก็ไปยืนเก็บเลเวลกับเขาก็ได้ครับ อย่างอันนี้เดี๋ยวเจก็ไปตรงนี้นะ เท่านี้ก็จะสามารถบอทเก็บเลเวลเมืองมังกรได้แบบไม่ต้องกลัวตายแล้วครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ไวๆ ยังไงถ้าเกิดใครมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม